ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ลูกค้ามารับแล้วนะครับ พี่รามนะครับ พี่รามเป็นเจ้าของรถนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่รามสวัสดีครับ
สวยครับ ลูกเมียชอบ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ลูกค้ามารับแล้วนะครับ พี่รามนะครับ พี่รามเป็นเจ้าของรถนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่รามสวัสดีครับ เป็นไงครับพี่
สวยถูกใจครับ
สวยถูกใจนะฮะ
สีเขียวเนี่ยชอบมันตั้งแต่เกิดเลยคือแบบผมไม่รู้พี่รู้ได้ไงนะแล้วผมเปิดดูแบบเฮ้ย
ผม คืออยากทำด้วยแหละ ตัวเองก็อยากทำ แล้วดูจากสไตล์พี่แล้ว พี่ว่าผมก็คิดว่าพี่น่าจะชอบแหละ
ได้เจอกันแป๊บเดียวนะพี่นะ
ผมก็ดูครั้งแรกพี่ใส่เสื้อเมทัลลิก้ามา
สวยครับ ฮะ
ผมก็คิดว่าพี่ต้องใส่ล็อกแน่ๆ แล้ววันนี้มารับรถพี่ใส่ Skid Row มา
สวยครับสวย
ก็พี่เขาบอกว่าแนวฮิปปี้ ไอฮิปปี้ผมก็นึกไม่ออกหรอกรู้ว่าฮิปปี้มันจะรกๆหน่อย
เพราะตอนแรกเพื่อนผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่บอกว่าเอาแนววูดสต็อกไปเลยวะผมบอกพี่เชียวูดสต็อกแม่งนึกภาพออกนึกภาพลำบากว่ะ
ถ้าเป็นโบฮีเมียนอะไรยังนึก
เอออย่างนั้นนะครับถ้าเป็นสไตล์อย่างนั้นนึกภาพง่ายแต่วูดสต็อกมันกว้างเกินอ่ะ
ยังนึกอันนั้นยังนึกภาพออก แต่ฮิปปี้ก็คือดิบๆหน่อย
แต่โดนครับสวย
ก็เลยผมก็เลยเข้าไปดูรูปโปรไฟล์พี่ไปส่องโปรไฟล์พี่เห็นรูปหนึ่ง ที่พี่ถ่ายแล้วมันจะมีประตูแนวอย่างนี้
ไอ้กับร้านซุดนะฮะ
มีเหล็ก มีไม้มีเหล็กก็เลยคันนี้ทำเป็นคันแรกนะฮะก็ ใช้เหล็ก คาดกับไม้สีดำพี่เขางงมากว่า รู้ได้ยังไงว่าอยากได้สีเขียว จะบอกก็บอกไม่ถูกว่าเขียวแบบไหนแต่ว่าผมเลือกเขียวนี้มาก็ โดนใจนะครับ
นี่อ่ะพี่ ผมชอบไหนวะพี่ผมชอบไอ้ตรงพวกตาไม้ที่พี่เหลือไว้อ่ะ แล้วพี่ก็ขัด โหแล้วมันขึ้นมาแบบ
มันธรรมชาติของไม้อยู่แล้วครับ
เออ นะ
แล้วยิ่งลงสีไปมันจะขึ้นมาเยอะ
ตอนแรกผมก็จะบอกอย่างเงี้ยแล้วผม ปล่อยพี่ดีกว่า เพราะประสบการณ์น่าจะสูงนะครับสูงกว่าผมแน่ๆ สวยครับ ลูกเมย์ชอบก็พอแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวกันนอกสถานที่นะครับเรามาอยู่ที่บ้านของพี่รามที่เป็นเจ้าของรถนะพอดีวันนี้ส่งรถไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวแล้วก็ แบต 50 แอมป์ของพี่จิ๊บนะฮะเพิ่งส่งมาถึงหลังจากลูกค้ารับรถไปแล้วผมก็เลยตามเอาแบตมาให้นะครับก็เลยมาขออนุญาตพี่เขาขอรีวิวอีกรอบหนึ่ง นะครับคันนี้ก็ จะมีดีไซน์ลูกเล่นใหม่2อย่างก็คือท็อปโต๊ะ ที่เป็นงานหุ้มหนัง นะครับเราก็ใช้ไม้อัดธรรมดาไม้อัด15 มิลนะครับแต่มาหุ้มหนังให้มันดูมีราคาดูมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใส่ปักหมุดขอบตีขอบไม้ปักหมุดเข้าไป ส่วนตู้ตรงนี้ เราก็เน้นเป็นชั้นเปลือยนะครับเผื่อว่าเรา หาพ็อปสวยๆนะครับมาวาง เพราะว่าถ้ามีฝาปิดน่ะมันจะไม่ได้โชว์ของข้างใน ท้ายรถตรงนี้มี ที่เก็บน้ำนะครับ มีฝักบัวใช้งานได้นะครับต่อพ่วงไฟมาจาก ตัวแบตลิเธียมนะฮะ ลิ้นชักตัวนี้คันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นใช้ตัวรางแบบว่า กดกระเด้งนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่ไหลแล้วปกติถ้าเป็นรางทั่วไปมันเวลารถเคลื่อนมันจะไหลออกมา ตัวนี้ไม่ไหล นะครับลิ้นชักค่อนข้างใหญ่ครับ ลายเบาะนะครับทางลูกค้าเขาก็ ให้ผมตัดสินใจเลือกเลยนะครับแล้วก็ผมก็ดูตามสไตล์ของพี่เขานะฮะว่าเป็นสไตล์ไหนเขาบอกว่าต้องการฮิปปี้ ก็เลยเลือกลายที่มันดูเป็นแบบอินเดียแดงเป็นโบฮีเมียนอะไรประมาณอย่างนี้ นะครับแต่ดูดีๆมันก็เอาออกจะไทยๆหน่อยนะพี่นะ ไม้นะครับก็เป็นไม้สนย้อมสีนะครับ ไม้สนย้อมสีเคลือบเงา ก็ต้องการงานดิบๆครับ แล้วก็ฝ้าเพดานก็เป็นงานใหม่เลยเป็นไอเดียใหม่ก็คือ ตีเหล็ก นะครับตีเหล็กคาดเข้าไป มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบพวกถังหมักไวน์อะนะ พอดีเห็นในรูปโปรไฟล์เพราะว่าเวลาผมทำรถผมก็จะส่องโปรไฟล์เจ้าของรถก่อนว่าเขาเป็นสไตล์แบบไหนนะแล้วก็เห็นในรูปเขาจะมีแนวงานแนวๆอย่างนี้แหละครับ ชุดเคาน์เตอร์ด้านหน้านะครับ ก็ใช้อันนี้เป็นไม้สน ไม่ได้เป็นสนประสานนะครับเป็นไม้สนหน้ากว้างนะครับ เพื่อจะได้เห็นลายไม้ด้วยเพราะว่าถ้าเป็นสนประสานนะมันจะไม่มีลายไม้ที่มันชัดเจนแบบนี้ ตรงนี้ก็มี ลิ้นชักสำหรับใส่เครื่องดื่มเครื่องปรุงนะฮะ ก็ใช้ไม้อัดทาสีครับงานนี้จะใช้ไม้อัดทาสีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุที่ มัน เวลาเราทำงานอย่างอื่นเนี่ยไม่ว่าจะพื้นหรือโต๊ะอย่างเงี้ยเศษไม้อาจจะเหลือเยอะนะครับผมก็เลยเอามาดัดแปลงให้มันได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดจะได้ไม่เหลือเศษ ครับ ส่วนตรงนี้ก็คุยกันว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า แบตอยู่ตรงนี้ แบตรุ่นนี้รถแบตรถรุ่นนี้อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรปิดเอาไว้เนี่ยเราจะมุดเข้าไปเปลี่ยนยาก นะครับขนาดอย่างนี้ยังยากเลยนะครับมันจะไม่มีหลักยกขึ้นมาผมก็เลยกะว่าไอ้ท็อปตัวนี้เปิดได้นะครับเพียงแค่ขันเกลียวปล่อยออกมา ยกท็อปขึ้น นะครับแล้วก็ก้มลงไปดึงแบตตรงนี้จะง่ายกว่า ต้องคิดเผื่อ อนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ ช่องนี้ กั้นไม่ได้ เพราะว่า เวลา service เครื่องต้องเปิดเบาะนะครับ เนี่ยระดับเนี้ยเปิดเบาะได้แต่ว่าถ้ากั้นขึ้นมาเลยเนี่ยจะเปิดเบาะไม่ได้ละ เดี๋ยวเนี่ยเป็นสีที่ผมอยากทำมาตั้งแต่คันก่อนหน้านี้แล้ว นะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำพอมาทำคันนี้ปุ๊บส่งรูปให้ลูกค้าดูเขาแบบโอ้โหเขาบอกเขาทึ่งมาก นะเขาบอกว่าพี่รู้ได้ไงว่าผมชอบสีนี้เขาจะสั่งให้ทำสีนี้แล้วแต่ก็เขาก็สั่งไม่ถูกว่ามันเขียวแบบไหนเขาก็เลยปล่อยให้ผมทำสุดท้ายได้ตามที่เขาต้องการเลยเขาแบบ ทึ่งมาก ก็เป็น งานไม้อัดนะฮะไม้อัดทาสี ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็คันนี้เป็น 50 แอมป์นะครับ บรรจุอยู่ในนี้เป็นของกล่องไฟจิบจิบนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกใช้ของพี่จิ๊บเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผมสั่งจากพี่จิ๊บตลอดนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ย มีบริการหลังการขายที่ดีนะครับแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วก็ ฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามคันต่อไปนะครับกับโม่งน้อยนะฮะรถขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ